มีคนมาเสนอว่าสิ่งที่พลเอกเปรมหรือบังเปรมกบฏล้มเจ้าและเครือข่ายทั้งหมดได้กระทำและทำสำเร็จ และเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเนี่ยมันกลายเป็นหลักฐานชั้นดีที่เข้าข่ายการก่อกบฏในราชอาณาจักรไทย มีคนคนหนึ่งมาเสนอมาพูดกับผมบ่อยว่าสิ่งที่บังเปรมล้มเจ้าและพวกเครือข่ายทั้งหมดทำและมีหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพรบฮาลาลโครงการต่างๆสิทธิพิเศษต่างๆซึ่งมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ยมันคือหลักฐานชั้นดีที่เข้าข่ายการก่อกบฏในราชอาณาจักรไทย โดยเฉพาะหลักฐานนี้ครับท่านผู้ชมสิ่งนี้เชื่อไหมครับว่าถ้าเป็นคนไทย ถ้าเป็นคนที่ไม่มีเส้นไม่มีสายเนี่ยติดคุกกันหมดแล้วครับด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองนักวิชาการมุสลิมกลุ่มหนึ่งซึ่งมีคนมากระซิบบอกว่าวันนอมีส่วนอีกแล้ว บังอาจ คิดจัดงานสุขแห่งสยามตรงกับวันสวรรคตของในหลวงรเก้า มีการวางแผนมีการประชุม มีการออกโบชัวเรียบร้อยแล้วมีรูปชัดเจนเลยครับในนี้มีรูปบังโตมีรูปมุสลิมระดับแกนนำเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมนี่คือหลักฐานชัดเจนว่าพวกคุณ ดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนที่สุด พวกคุณกล้าจัดงานสุขแห่งสยามตรงกับวันที่คนไทยทั้งแผ่นดินหลั่งน้ำตาและเสียใจที่สุด คุณกล้ามีความสุขในวันที่พ่อเราเสียชีวิต และพ่อเราคือพระมหากษัตริย์ของไทยที่คนไทยรักทั้งแผ่นดินพวกคุณกล้าจัดงานสุขแห่งสยามนี่คือความผิดสำเร็จเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมเพราะคิดวางแผนกำหนดวันจัดงานออกโบชัวนี่คือหลักฐานที่ดีที่สุด ของการที่แสดงว่าพวกนี้ ดูหมิ่นเหยียดหยาม สถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วความผิดสำเร็จแล้วคือคิดวางแผน และออกโบชัวถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยโดนหนึ่งหนึ่งสองกันทุกคนแล้วครับแต่ณวันนั้นไม่มีใครกล้าแตะต้องเพราะคนนี้ยังอยู่ครับเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็เคยนะครับจุฬาราชมนตรีออกหนังสือเป็นทางการเลยนะครับว่า ห้ามมุสลิมไว้ทุกข์ในหลวงรเก้าผิดหลักศาสนา คนนี้ก็อยู่ถึงไม่มีใครกล้าแตะต้องเลยว่ากลายเป็นหลักฐานชั้นดีที่เข้าข่ายการก่อกบฏในราชอาณาจักรไทยเพราะอะไรครับเพราะเป็นการเปิดทางให้มุสลิมมีอำนาจปกครองประเทศไทย มีอำนาจเหนือข้าราชการไทยและใช้ข้าราชการไทยได้เกือบทุกกระทรวงให้มารับใช้มุสลิม